กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับข่าวดีจากประกันสังคมเปิดลงทะเบียนรับเงินรอบใหม่จากผลกระทบโควิดรอบใหม่ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับนายนันทชัยโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวถึงมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดรอบใหม่ว่าหลังจากครม.มีมติเห็นชอบร่างกฎหมายกระทรวงการได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายโดยผ่านความเห็นชอบไปแล้วเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิจารณาข้อกฎหมายจากสำนักงานคณะกรรมการเพื่อให้มีการบังคับใช้ผู้ที่จะได้รับเงินทดแทนการว่างงานตามกฎหมายกระทรวงดังกล่าวคือลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบอยู่ในจังหวัดพื้นที่ที่ประกาศล็อกดาวน์ครับและให้หยุดกิจการไม่ให้ทำงานตามคำสั่งของรัฐจะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนการว่างงานจากเหตุสุดวิสัยอัตรา50% ของค่าจ้างวงเล็บฐานเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาทให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2563 กำหนดไม่เกิน 90 วันขณะนี้สำนักงานประกันสังคมได้เตรียมแผนการลงทะเบียนเพื่อให้เบิกจ่ายเงินได้อย่างรวดเร็วครับโดยนำบทเรียนจากการจ่ายเงินเยียวยาครั้งก่อนหน้านี้ที่พบปัญหาอุปสรรคส่งผลให้การจ่ายเงินนั้นเกิดความล่าช้าเช่นลูกจ้างขึ้นทะเบียนแล้วแต่นายจ้างไม่ยืนยันสิทธิ์อย่างไรก็ตามระเบียบกฎหมายต้องให้นายจ้างและลูกจ้างต้องยืนยันข้อมูลทั้งสองส่วนจึงอยากให้นายจ้างเป็นผู้รวบรวมข้อมูลรายชื่อลูกจ้างและจำนวนวันที่หยุดงานขณะเดียวกันนั้นในของลูกจ้างยืนยันสิทธิ์และยืนยันข้อมูลบัญชีเงินฝากธนาคารยืนยันเข้าระบบในคราวเดียวกันเลยครับและครั้งนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันใช้โทรศัพท์มือถือครับโดยไม่ต้องเดินทางมายื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมครับเนื่องจากจะได้ไม่เสี่ยงติดต่อโรคโควิดอย่างไรก็ตามยังสามารถลงทะเบียนขอรับเงินวิธีเดิมได้ครับแต่ขอให้นายจ้างรวบรวมข้อมูลทั้งในส่วนของนายจ้างกับลูกจ้างในคราวเดียวกันโฆษกสำนักงานประกันสังคมยืนยันว่าสำนักงานประกันสังคมพร้อมจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนการว่างงานจากเหตุสุดวิสัยและขณะนี้ได้เตรียมแผนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับและอยู่ระหว่างการพัฒนาแอปพลิเคชันที่จะเปิดลงทะเบียนคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนได้ในประมาณเดือนมกราคม 2564 นี้ครับและสุดท้ายนี้รวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับประกันสังคมเพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับประกันสังคมอีกนะครับ